สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงความไม่รู้ของตัวเองอะนะ ก็คือว่า วันนี้ก็เปิดทีวีอะนะ ก็ใช้รีโมทเปิดอะแหละ แล้วก็คือจะบอกว่าถ้าทีวีอะเปิดไม่ติดอะ คือใช้รีโมท control ไม่ได้อะ ก็อย่าเพิ่งไปโทษว่าเป็นทีวีนะ หรือไม่ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเป็นเพราะรีโมท <laughs> คือบางทีปัญหามันอาจจะเล็กกว่านั้นนะ ก็เราอะตอนแรกเราซื้อทีวีเครื่องนี้มาเป็นเครื่องใหม่แหละ แล้วก็เราก็ดูมาได้ไม่ถึงสัปดาห์นะ แล้ววันเนี้ยอยู่ๆเราก็เปิดไม่ได้ ใช้รีโมทเปิดไม่ได้ คือมันเปิดได้แล้วนะ แต่ว่าสักพักหนึ่งอะเหมือนรีโมทมันค้างอะ แล้วมันก็ภาพมันก็จะวิ่งแบบเร็วมากเลย เปลี่ยนหน้าเร็วมากเลย ปุ๊บๆๆๆๆแล้วคือภาพมันก็จะแบบรันแบบเร็วมากเลย เหมือนรีโมทมันค้างอะแล้วก็สักพักหนึ่งภาพมันก็จะค้างไว้เลย คือภาพมันจะวิ่งเร็วมากเลย เหมือนแบบสลับหน้าจออะไรอย่างเงี้ยเร็วมากเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งภาพมันก็ค้างเลยนะ หยุดค้าง กดรีโมทอะไร control อะไรภาพมันก็ไม่ไปเลย มันก็ค้างอยู่กับที่ภาพเดิมอะที่แบบที่แอปเดิมอย่างเงี้ย เราดูสมาร์ททีวีนะ แล้วก็เปิดแอปต่างๆ แอปมันก็ค้างอยู่ที่แอปเดิมนะ หน้าเดิมเลย แล้วเราก็คิดว่าเฮ้ยแต่เราใจเราไม่คิดว่าเป็นเพราะทีวีหรอก เพราะว่าเราเพิ่งซื้อทีวีมาเองไม่ถึง1สัปดาห์ ถึงแบบว่าเราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ ถึงแม้ว่าทีวีมันจะแบบไม่ใช่เกรด A อะ แต่ว่ายังไงอะ1สัปดาห์ภายใน1สัปดาห์มันก็ไม่น่าจะเสียเร็วอย่างงี้ แล้วเราก็ไปซื้อในห้างที่น่าเชื่อถือได้ด้วยนะ ในสถานที่แบบเฮ้ยมันน่าเชื่อถือได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ คือเราก็คิดว่าไม่น่าใช่ทีวี ถึงแม้ว่ามันจะเกรดมันจะไม่ใช่เกรด A อะ มันจะเป็นแบบเกรดรองๆลงมา แต่ว่ามันไม่น่าเสียแป๊บเดียวอะแล้วมันก็ขึ้นห้างด้วย ขายอยู่ในห้างอย่างเงี้ย เราก็เลยเฮ้ยไม่น่าใช่ทีวีแล้ว เราตัดปัญหาเรื่องทีวีไปเลยนะ แต่อีกใจนึงเราคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องทีวีด้วยแหละเพราะว่ามีความรู้สึกอยู่นิดนึงว่ามันอาจจะเป็นทีวีด้วย เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเกรดมันรองลงมานะ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นยี่ห้อไหนนะ แล้วอีกใจนึงเราคิดเลย เราพุ่งเป้าไปที่รีโมทเลยเพราะว่าเราเคยแบบว่าติด Playbox อะกล่องดูทีวีนะ แล้ว ติดแค่วันเดียวอะปรากฏว่ามันดูไม่ได้ แต่เราก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของที่ไหนนะ เออ รีโมทมันเสียเลย วันเดียวเอง เออ แล้วปรากฏว่า ไม่ใช่วันเดียวหรอก คือไม่กี่วันอะมันก็เสียละ เราก็เลยให้เขามาเปลี่ยน พอหลังจากที่เขาเปลี่ยนเขาก็รู้ปัญหาเลยนะว่ามันเป็นเพราะรีโมทต้องเปลี่ยนแหละ คือเราคิดว่าอาจจะมีคนแบบเกิดปัญหาอย่างนี้แล้วเปลี่ยนบ่อยนะ <laughs> เราก็ถามเขาว่ามันเปลี่ยนบ่อยเหรออะไรเขาบอกพอดีมันมีปัญหาก็ต้องเปลี่ยน พอหลังจากเปลี่ยนเสร็จรีโมทหลังจากนั้นก็ใช้ได้ยาวเลย ใช้ได้ตั้งนานแล้วหลายเดือนเลยเนาะ ก็ไม่มีปัญหา มันเป็นที่รีโมทนะกล่อง Playbox แหละ แล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเครื่องนี้มันเป็นที่รีโมทแหละ แล้วก็โทรไปหา เอ๊ยไม่ใช่สิ เรา LINE ไปคุยกับพนักงานที่เขา เนี่ย พนักงานขายทีวีเครื่องนี้นะ เขาก็บอกว่า คือเราอะ เราแค่ถามว่าปุ่มเปิดทีวีมันอยู่ตรงไหน เพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เขาก็บอกเฮ้ยมันอยู่ด้านใต้อะไรอย่างเงี้ย เราก็คลำหาอยู่ตั้งนานนะ พอเราเปิดทีวีเราคิดว่าเฮ้ยถ้าลองเปิดทีวีแล้วอะมันอาจจะ control เครื่องได้ แต่ตอนแรกอะพอเครื่องมันตอนแรกอะก่อนที่เราจะติดต่อพนักงานขายนะ พนักงานที่เขาขายทีวีเครื่องเนี้ยเราก็ลองปิดเปิดเครื่องดูก่อนนะตอนแรกลองทำด้วยอะไรด้วยตัวเองดูก่อน ปิดเสียบดึงปลั๊กออกอะไรแล้วเปิดมาใหม่ก็ยังเหมือนเดิมแล้วเราก็คิดว่าเราก็มีใจนึงเราก็คิดว่าเป็นเพราะถ่านเราก็เลยแบบแต่เราก็ไม่ได้เปลี่ยนถ่านนะ เราก็แค่เอามืออะเราก็แค่แกะไอ้ตรงนี้ออกมาเนี่ย แกะด้านท้ายมันนะแล้วเราก็แค่หมุนๆอย่างเงี้ยเราจะใช้วิธีคือบางทีถ่านไหนที่เราใช้นานแล้วอะเราก็มักจะใช้วิธีที่ว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนถ่านเราก็ใช้วิธีแบบว่าหมุนๆอย่างเงี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยไถๆไปอย่างเงี้ยมันก็จะใช้ได้นะเราก็แค่อย่างงี้แต่เราไม่เปลี่ยนนะ พอเราคิดว่าเรายังไม่เปลี่ยนถ่านหรอกเพราะว่าเราคิดว่าเฮ้ย มันไอ้นี่ คือเขาเพิ่งให้มาจากเครื่องอะมันถ่านมันคงยังไม่หมดหรอกคือเขาเพิ่งติดมาจากเครื่องเราคิดว่าเอ๊ะคงใส่ถ่านใหม่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคงไม่เป็นไรเราคิดว่าสาเหตุเราก็คิดว่าไม่ใช่เป็นถ่านเนาะเราไม่ได้คิดว่าเป็นเพราะถ่านนะ แล้ว เพราะว่ามันเพิ่งติดมาจากเครื่องอะมันเพิ่งมาใหม่อะเราก็คิดว่ายังไงอะเขาก็ต้องใส่ถ่านใหม่ให้เรา ยังไงก็ต้องใช้ได้นานแต่เราก็เคยมีเคยเกิดปัญหาตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเครื่องจะใหม่นะ เครื่องใหม่ แต่ถ่านอะเขาก็ใช้ถ่านที่ว่ามันเหมือนกับใช้ไม่ได้อะ เหมือนกับมันใกล้หมดอายุหรือเปล่าใกล้หมดหรือเปล่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราเลยเปลี่ยนถ่านเนาะ เราหมายถึงว่าไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นนะ มันก็เคยแบบว่าถ่านที่มันติดมากับเครื่องอะแล้วมันไม่ work เราก็เลยเปลี่ยนแล้วมันก็ใช้ได้นะ ส่วนอันเนี้ย เราก็ เราก็ลองดูใช่ไหม แล้วก็ลองถามช่างอะไรโอ้โฮเราแก้ปัญหาสารพัดเลยนะทีวีเครื่องเนี้ยเราก็บอกเราบอกว่าเฮ้ยตอนแรกเขาก็บอกให้ยกทีวีไปเปลี่ยนตอนแรกอะเราตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนยี่ห้ออื่นดีไหมยอมเพิ่มตังค์อะนะเราก็ต้องยกทีวีไปเปลี่ยนนะ เราก็คิดว่าจะเปลี่ยนไหมเพราะว่าเหมือนกับว่า คือทีวีเครื่องนี้มันก็จะเป็นเกรดมันรองๆลงมานะเราก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแบบว่าที่มันดีกว่านี้เราคิดอย่างงี้นะที่ยี่ห้อที่มันอาจจะมีชื่อเสียงกว่านี้เราคิดอย่างงี้นะ แล้วก็แต่เราอีกใจหนึ่งเราก็เสียดายเราก็ขี้เกียจยกไปเปลี่ยนด้วยแหละแล้วก็คือ เราก็โหลดแอปอะไรไปเยอะแล้วไงแล้วภาพมันก็ชัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อนข้างชอบมันแหละ แล้ว เราก็ คุยกับพนักงานขายใช่ไหมคุยทาง LINE แหละคือเขาก็ให้ LINE ไว้เผื่อมีปัญหาเนาะแล้วเขาก็บอกว่า เขาตอนแรกเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าเขาจะมาทำที่บ้านให้อะไรอย่างเงี้ย เราก็เกรงใจเขาด้วยแหละเพราะว่าเขาต้องทำงานแล้วก็เดินทางลำบากเราก็กะว่าเฮ้ย เออ เอาแค่รีโมตอะไปให้เขาดูแล้วกันเขาบอกว่าแค่ไปเซตรีโมตให้เอารีโมตไปให้เขาอะนะแล้วก็ไปเซตเพราะว่าเราจะไปทำธุระที่ห้างนั้นพอดีเราก็เลยบอกเดี๋ยวเราเอารีโมตไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ยกเครื่องไปนะ เรากะว่าถ้าเผื่อว่ารีโมตทำเขาไปเซตรีโมตแล้วอะไรมันไม่ work อะเราก็กะว่า จะให้เขาอะมาดูที่บ้านแหละเพราะว่าเราก็ขี้เกียจยกเครื่องไปอะนะ แล้วก็แต่ถ้าเขามาดูที่บ้านแล้วมันไม่ work เราก็กะว่าเราจะเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยอะไรอย่างงี้นะ ก็นัดกับเขาแล้วนะว่าพรุ่งเนี้ยเราจะเอารีโมตไปให้เขาดูที่ห้างอะนะที่เราซื้อทีวีมานัดเขาแล้วนะตอนค่ำๆและอีกทีหนึ่งเราก็ลองเราลองหลายวิธีมากเลยนะให้วิดีโอให้ทีวีมันเปิดได้อะ เราก็ลองแบบว่าไอ้เครื่องสมาร์ตทีวีข้างนอกเครื่องข้างนอกของเราอะ มันก็ มันคือมันไม่จำเป็นต้องใช้รีโมตของทีวีนะเพราะว่าเราติดกล่อง Playbox กับไอ้ทีวีเครื่องนั้นเราก็ใช้กล่องเราก็ใช้ทีวีของกล่อง Playbox เลยมันก็มีทีวีที่สามารถ control เครื่องได้2ไอ้รีโมตที่สามารถ control เครื่องได้2ตัวนะมันจะมีรีโมตของตัวทีวีกับรีโมตของตัวกล่อง Playbox อะนะเราไอ้เครื่องข้างนอกอะที่มันเป็นสมาร์ต ทีวีอะ ที่มันติดกับกล่อง Playbox อะเข้าไปเซตที่เครื่องข้างนอกอะนะ ไอ้เครื่องนั้นเราใช้รีโมตของกล่อง Playbox ได้ เราก็ลองเอา เราอะก็ลองเอากล่อง Playbox อะข้างนอกอะกับรีโมตอะมาใช้กับเครื่องนี้ดูเพราะว่าเราเปิด Wi-Fi ตัวเดียวกันไง เราเปิด Wi-Fi ตัวเดียวกันแล้วเราก็เลยเอากล่อง Playbox มา เราก็ลองเสียบอะไรสารพัดแล้วนะเสียบเหมือนกันทุกอย่างกับไอ้กล่องกับเครื่องข้างนอกทีวีข้างนอกเลย ปรากฏมันก็ยังเปิดไม่ได้ แล้วก็ เราก็เลยโทรไปหาที่ศูนย์น่ะ ศูนย์ อ่า ศูนย์กล่องอะนะที่จะติดกล่องไอ้นี่แหละกล่อง Playbox อะ คือเราอะต้องการจะติดอีกตัวหนึ่งเพื่อจะให้มันอยู่ในห้องเราต้องการให้ช่างอะเขามาเซตเครื่องเนี้ย กับอีกกล่องหนึ่ง ใช้กล่องอีกกล่องหนึ่งเพื่อเราจะได้รีโมตอีกอันหนึ่ง เพราะว่าเขาบอกว่ากล่อง Playbox 1 อันต่อรีโมท1อัน เราอยากจะได้กล่องเราอยากได้รีโมทอีกอันนึงเพื่อมาสำรองในกรณีที่รีโมทเครื่องนี้มันเสีย เราก็เลยเพราะว่าไอ้เครื่องนั้นนะมันใช้รีโมทได้2ตัวข้างนอกอะที่มันติดกับกล่อง Playbox อะนะแต่เครื่องนี้มันไม่ได้ติดกับกล่อง Playbox แต่มันใช้ Wi-Fi เดียวกับเครื่องข้างนอกอะแหละมันก็แค่ดูเน็ตแต่มันไม่ได้ติดเครื่องนี้เขาไม่ได้มาเซ็ตกล่อง Playbox ที่เครื่องนี้ไง เราก็เลยให้เขามาติดเราก็เลยโทรไปนัดช่างเลยนะให้มาติดกล่อง Playbox เครื่องนี้เพื่อเราจะได้รีโมทแล้วทีหลังอะถ้ารีโมทเครื่องนี้เสียเราก็ใช้รีโมทกล่อง Playbox อะ control ไอ้เครื่องนี้ทีวีเครื่องนี้ได้เลย แล้วก็นัดเขาเสร็จแล้วนะ หลังจากนั้นเราก็คือนัดช่างที่เขาจะมาติดไอ้นี่นะ กล่อง Playbox กันเนี่ยเพื่อจะได้รีโมทใช้รีโมท2ตัวสำรองไว้นะแล้วก็นัดทีวีและ พนักงานขายทีวีอะว่าจะเอารีโมทไป ให้เขาเซตนะไปให้เขาดู พอ หลังจากนั้นเราก็นั่งสักพักหนึ่งอะ เราก็คิดนู่นคิดนี่ไปคิดมาแล้วเราก็คิดในใจว่าเอ๊ะ หรือว่าเราจะลองเปลี่ยนถ่านข้างหลังดูนะ คือตอนแรกอะ เราก็ไปหา search หาใน เน็ตอะที่เขาบอกว่ารีโมทเสียทำยังไงซ่อมรีโมทนะแล้วก็ไป search หาวิธีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าวิธีว่าเนี่ย ให้เปิดอันนี้แล้วก็ถอดถ่านออกก่อนแล้วก็แกะรีโมทแกะตรงนี้ออกนะ แกะตรงที่ครอบอะไรนี่ออกปรากฏว่าเราก็เปิดไอ้ตรงฝาหลังแล้วเราก็ถอดถ่านออกนะแล้วเราก็แกะไอ้เนี่ยเราแกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ออก <laughs> เขาบอกว่าบางรุ่นมันก็ต้องใช้ไขควงนะเราก็ไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากนะเราแกะยังไงก็ไม่ออก แล้วก็เลย ไหนๆก็ถอดถ่านออกมาแล้วนะถอดถ่านไอ้ข้างหลังออกมาแล้วเราก็เลยเอ๊ะหรือว่าลองเปลี่ยนถ่านดีวะแล้วคิดในใจ แล้วก็เลยเอ๊ะพอดีมันเราซื้อถ่านไว้นะถ่าน ตัวใหม่อ่ะ แล้วเราก็เลยลองเปลี่ยนดู แล้วเราก็เอ๊ะ แล้วก็ตอนที่เราก็ลองมาเปิดทีวีดู พอเปิดทีวีดูนะ เนี่ย เปิดทีวีดู ก็ ตอนเปิดนะเราภาวนาเลยนะ คิดในใจเฮ้ยมันเปิดให้เปิดได้เถอะอะไรเงี้ยให้มันได้เถอะแต่เราก็ไม่ได้มีความหวังอะไรมากมายเราคิดว่ายังไงก็ไม่ได้หรอกยังไงก็เราคิดว่ายังไงก็ต้องเปลี่ยนแน่นอนเราคิดว่าอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวกับถ่านอะ แต่เราก็ลองดูลองกดดูแล้วกันแต่ก็คิดในใจภาวนาให้มันได้แต่ก็ไม่ได้หวังมากไงความหวังคือน้อยมากอะ ปรากฏ เปิดแล้วมันติด เปิดอย่างเงี้ยแล้วมันติด เฮ้ย ดีใจมากแล้วก็ลองเลื่อนดูนะ เลื่อนดูแต่ละหน้า เฮ้ย เอ้า มันเป็นที่ถ่าน <laughs> เราก็โอ๊ย คือแบบคำหานู่นนี่ตั้งนานลองทำสารพัด คือถ้าเปลี่ยนที่ถ่านตั้งแต่แรกอะ ก็ไอ้นี่แหละ คือถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาบางทีก็อย่าโทษทีวี อย่าเพิ่งโทษเครื่องใช้ไฟฟ้า อย่าเพิ่งโทษรีโมทนะ ถ่าน แล้วเราก็เลยมานั่งคิด ตอนแรกเราไม่คิดว่าเป็นที่ถ่าน เราคิดว่ามันไม่น่าเป็นที่ถ่าน เพราะว่ามันติดมาจากเครื่องแล้วมันใหม่ๆ เขาคงให้ถ่านใหม่มา แล้วมันก็ ไม่น่าแบบจะเป็นที่ถ่านหรอก เพราะมันน่าจะใช้ได้นาน ถ่านมันยังไม่น่าหมดเร็วๆหรอก แล้วพอเราเปลี่ยนแล้ว เฮ้ย มันเปิดได้ มันเปิดทีวีได้ปุ๊บ แล้วมันก็ลองเลื่อน แล้วก็ลองเลื่อนดูดิว่า เฮ้ย มันไอ้เลื่อนได้ไหม อ้าว เลื่อนได้อ่ะ เออ ปกติอ่ะ ไอ้อันเก่าอ่ะ ไอ้ถ่านอันเก่าอ่ะ มันเปิดทีวีเนาะ แล้วมันก็เลื่อนไม่ได้ มันค้างเลย แล้วก็เปิด คือเปิดตอนแรกนะ แล้วหลังจากนั้นมันค้าง ค้างเสร็จแล้วก็เลยปิดแล้วเปิดใหม่ หลังจากนั้นมันก็เปิดทีวีไม่ได้เลย เราก็เลยไปกดปุ่มที่เครื่องนะ กดที่เครื่อง แล้วเราก็ใช้รีโมทเนี่ยลอง control ดูอันถ่านอันเก่านะ เฮ้ย มันก็ไม่เลื่อนเลย เลื่อนไปหาหน้าไหน ไปดูอะไรไม่ได้เลย มันค้างอยู่อย่างนั้นแหละ เหมือนมัน control ไม่ได้ไง พอเราใช้อันนี้เสร็จปุ๊บ มัน control ได้เสร็จเราก็เฮ้ย ดีใจมากเลยอะ โอ้ แบบเฮ้ยโล่งเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มานั่งนึกย้อนนึกว่า อ๋อ เราเคยแบบว่า ซื้ออะไรที่มันใหม่ของใหม่มาแหละ แล้วเขาใส่ถ่านมา แล้วเราเคยแบบว่าเฮ้ย มันเป็นถ่านที่ใช้ไม่ได้อะ ถ่านที่มันไม่ใช้ มันใช้งานไม่ได้อะ เราเคยเกิดปัญหาอย่างนี้หลายครั้งแล้วนะที่มันเป็นของใหม่อะ แต่เขาให้ถ่านที่ติดมากับตัวเครื่องอะ แล้วมันใช้ไม่ได้ เราลองเปลี่ยนถ่านใหม่แล้วมันใช้ได้เลย แบบ control เครื่องอะไรได้เลยอะ ปกติเลยอะ เออ เราก็เลยมานั่งนึกย้อนดูว่า อ๋อ เราเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะ เหตุการณ์ที่ว่าเราได้ถ่านที่มันติดกับตัวเครื่องมา และถ่านตัวนั้นมันใช้งานไม่ได้ เราเปลี่ยนถ่านใหม่แล้วมันหลังจากนั้นมันใช้งานได้ไง อ๋อ ทีหลังนี่ก็คือคิดในใจละว่า เอ้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะ ลองเปลี่ยนถ่านดูก่อน หมุนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะ เราลองหมุนอย่างเดียวไม่ได้เลยนะ มันต้องเปลี่ยนถ่านอะ เป็นตัวที่มันแบบ ตัวใหม่อะ เราดีที่เราซื้อถ่านสำรองมา เพราะถ่านบางอันนี่มันจะอาจจะแบบ เราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาจจะเสื่อม เร็วหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะเนาะ เออ ก็คือถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็นั่นนะ ก็ลองเปลี่ยนถ่านดู และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยเราจะไปยกเลิกไอ้กล่อง Playbox ดีไหมที่ว่าเราจะให้เขามาติดอีกกล่องนึงอะแล้วเราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ แล้วได้รีโมทมา แต่เราก็คิดในใจว่าเฮ้ย น่าจะติดเผื่อไว้อีกกล่องนึงอะแหละ เพราะว่า เผื่อแบบไอ้นี่มันเสียไง รีโมทมันเสีย เพราะเรารู้สึกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบบางทีรีโมทมันก็เสียเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่มีแบบปุ่มให้ control ที่เครื่องแล้วไง อย่างเครื่องปรับอากาศหรืออะไรพวกนี้ทีวี รุ่นเก่าๆกล่องอะไร รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยมีให้มัน control ในเครื่องไง ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นใช้รีโมททั้งนั้นเลยอะแล้วถ้ารีโมทเสียบางทีเรากำลังแบบดูอะไรติดพันอยู่ติดหนังอยู่อะไรเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยรีโมทเสียแล้วก็ไอ้นี่เนาะเราก็เลยเฮ้ยคิดในใจว่าติดอีกกล่องหนึ่งแล้วกันเพิ่มแค่เดือนละ100กว่านะ ก็ติดอีกกล่องหนึ่งเพื่อความ <laughs> สบายใจนะอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไม่ได้ไปยกเลิกหรอกเดี๋ยวเขาก็คงมาติดให้แหละอะไรเงี้ย ก็โอ้โฮเล่าถึงความมันหลายครั้งแล้วที่เราเจอปัญหาแบบ ที่เราแบบว่า เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร แล้วเราก็แบบไปแก้ไขโอ้โฮเสียแบบว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ แก้ไขเสียจนแบบโอ้โฮเยอะแยะไปหมด ปรากฏพอมาหามาเจอจุดที่มันเป็นมันปัญหาหลายครั้งแล้วปัญหามันนิดเดียวเอง เอออย่างเรื่องเนี้ยปัญหามันนิดเดียวเองแค่เปลี่ยนถ่านน่ะข้างหลังอะ เราอะเกือบโอ้โฮถึงขั้นที่แบบถ้าเราไม่เปลี่ยนถ่านเนี่ย เราถึงคิดถึงขั้นจะเปลี่ยนทีวีเลยนะ เออเปลี่ยนโอ้โฮสารพัดเราก็ไปทำนู่นทำนี่เยอะแยะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ บางทีก็ บางทีก็ คือ จุดเล็กๆอะก็ต้องมองด้วยนะไม่ใช่มองแต่จุดใหญ่ๆนะปัญหา <laughs> ทุกอย่างนะบางทีปัญหามันเกิดจากแค่จุดจุดเล็กๆเองนะที่เรามองไม่ถึงอะ ก็ต้องมองให้ทั่วๆนะคะก่อนที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรไปนะ <laughs> บางทีอะ ถ้าเราแบบตัดสินใจเปลี่ยนทีวีนี้ไปอะก็ต้องเสียเงินเพิ่มนะบางทีทีวีเครื่องใหม่ที่เปลี่ยนมามันก็อาจจะไม่ดีเท่าเครื่องนี้ก็ได้นะเอออาจจะมีปัญหาอย่างอื่นที่มันยิ่งกว่าถ่านก็ได้นะเออเพราะบางทีอะก่อนที่จะตัดสินใจแก้ปัญหาอะไรอะ ควรจะดูให้รอบคอบก่อนนะว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเนาะอืม ตอนแรกเราก็ไปโทษว่าเฮ้ยทีวีมันไม่ดีหรือเปล่า เออรีโมตมันไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวเลยมันไม่เกี่ยวกับอะไรเลย <laughs> มันเกี่ยวกับปัญหาเล็กนิดเดียวเอง เออบางทีทีวีเราก็ชอบนะเครื่องเนี้ยมันเราก็ถูกใจอะหมายถึงว่ามันก็ภาพชัดแล้วก็อะไรเร็วดีอะหมายถึงว่า control อะไรแล้วมันรวดเร็วดีอะเนาะภาพมันก็ไหลลื่นดีอะเออเราก็ชอบเราชอบเลยแล้วก็เสียงมันก็ เหมือนกับว่าเสียงมันก็ บางทีเราดูทีวีบางเครื่องอะเสียงมันจะแบบว่า เสียงเอฟเฟกต์อะมันจะดังกว่าเสียงพูดใช่ไหมเวลาบางทีแบบว่ามันมีเสียงพูดแล้วว่าแล้วแบบว่ามันจะเบาอะเสียงเอฟเฟกต์มันจะดังแต่เราว่าเครื่องเนี้ยเสียงเอฟเฟกต์กับเสียงพูดเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันอะเราไม่ต้องไปปรับเสียงพูดอะไรมากมายอะอืม ก็ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังว่า <laughs> เล่าถึงประสบการณ์นะว่า มันเป็นยังไงนะ ก็ควรจะดูให้ดีก่อนตัดสินใจอะไรนะคะ <chuckles>